มามองโลกให้ครบทุกมิติกับผมทศวรรษ ทสุวรรณครับ มิติโลกประจำค่ำคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของรัฐบาลของจีนนะครับที่ได้ออกมาปกป้องสิทธิ์ของธุรกิจจีนโดยให้การสนับสนุนและการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในกรณีที่หัวเว่ยยื่นฟ้องสหรัฐในกรณีที่ถูกแบนสินค้าอย่างไม่เป็นธรรมครับ
หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนแถลงวันนี้นะครับเพื่อแสดงจุดยืนของรัฐบาลในการสนับสนุนหัวเว่ยเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมสัญชาติจีน
个人行为根本不是什么单纯的
ที่ยื่นฟ้องในศาลสหรัฐนะครับในกรณีที่รัฐบาลสหรัฐห้ามหน่วยงานราชการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์โทรคมนาคมและบริการของหัวเว่ยซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐ
司法案件，而是蓄意的。
หวังอี้ระบุนะครับว่าเป็นที่ประจักษ์สำหรับคนที่ไม่มีอคติและมีความยุติธรรม
我们今天要维护的不仅仅是
ว่าการกระทำที่พุ่งเป้าต่อบริษัทจีนไม่ใช่การดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงแต่เป็นการกดขี่ข่มเหงทางการเมืองอย่างจงใจ
一个企业的权益，而是一个国家、一个民族的正当的发展权益，更是世界上所有。
และรัฐบาลจีนพร้อมจะดำเนินมาตรการจำเป็นทั้งหมดเพื่อปกป้องสิทธิอันชอบธรรมตามกฎหมายและผลประโยชน์ของบริษัทรวมถึงพลเมืองจีนนอกจากนี้เขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าจีนสนับสนุนหัวเว่ยที่ใช้กฎหมายปกป้องสิทธิตัวเองและจะไม่ยอมให้ตกเป็นเหยื่อ โดยเมื่อวานนี้นะครับหัวเว่ยได้ประกาศว่าได้ยื่นฟ้องที่ศาลกลางสหรัฐในรัฐเท็กซัส เพื่อให้ยกเลิกมาตรา 889 ในกฎหมายว่าด้วยการใช้อำนาจป้องกันประเทศ ที่บัญญัติห้ามหน่วยงานราชการจัดซื้ออุปกรณ์โทรคมนาคมที่ผลิตโดยหัวเว่ยและ ZTE ซึ่งเป็นบริษัทจีนทั้งคู่หัวเว่ยยังระบุอีกนะครับว่ามาตรานี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐเนื่องจากระบุชื่อของบริษัทอย่างชัดเจนจึงถือว่าเป็นกฎหมายที่ประกาศให้บุคคลหรือกลุ่มคนที่มีความผิดและถูกลงโทษโดยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งกฎหมายลักษณะนี้เป็นสิ่งต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐ นอกจากรัฐบาลสหรัฐจะปิดกั้นเครือข่าย 5G ของหัวเว่ยแล้วนะครับโดยอ้างว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแล้วอย่างล็อบบี้ให้ชาติพันธมิตรอื่นๆร่วมแบนด้วยซึ่งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็กำลังดำเนินรอยตามสหรัฐแล้วแต่ว่าหัวเว่ยยังยืนยันวันนี้ว่ายังไม่มีแผนดำเนินคดีทางกฎหมายกับออสเตรเลีย